โอเคครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องตาเก้าสองอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาโหลด Overwatch ทู นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เราไปโหลดตัวนี้มาก่อนนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็กดที่ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็กดลองมาอีกครั้ง เนี่ยก็จะขึ้นมาอย่างนี้ก็รอให้มันโหลดเสร็จนะครับ ผมก็จะกาทิ้งไปเลยเพราะผมโหลดไปแล้วครับ ก็แล้วก็กาไปทิ้งไปเลย พอเราโหลดเสร็จเราจะได้แบบนี้มาใช่ไหมครับ ก็กดติดตั้งติดตั้งอะไรเรียบร้อยเสร็จอะเออ แล้วก็มาที่สมัครก็ใครที่แบบโหลดมาใหม่ก็จะแบบไม่มีใช่ไหมแต่ผมแบบมีแล้วไง แล้วก็แบบจะมาสอนสมัครก่อนอะเออ ก็กดสร้างมาเลย สร้างบัญชี แล้วกดเดือนอะไรวันของคุณไปอะเออ อย่างเงี้ยอะไรไปทั่ว เออ แล้วก็แบบพอเสร็จแล้วก็มาเข้าสู่ระบบ ตอนนี้ผมก็จะใส่ของผมไปก่อนนะ ผมก็จะตัดไปตอนที่แบบล็อกอินเสร็จแล้วนะ อืม โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วครับ ก็มันจะขึ้นมาหน้านี้ใช่ไหมครับ ก็กดในที่เลื่อนหาแบบ Overwatch ก่อนนะครับ นี่ก็เลื่อนหา Overwatch พอหาเจอแล้วก็จะเป็นแบบหน้านี้ใช่ไหมครับ นี่ Overwatch ทู ก็กดที่โหลดไปเลยครับ แต่อันนี้ผมแบบโหลดไปแล้วไง ก็กดอัปเดตอะไรไปรอไป อืม นี่จะขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ครับ พอหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ปุ๊บมันจะขึ้นว่าให้กดเล่นนะครับ ก็เป็นการสิ้นสุดนะครับ ในการเล่นนะครับ ก็เป็นการแบบโหลดเสร็จอะเออ เชี่ยเอ้ยพูดเชี่ยอะไรวะแม่งท้อว่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการสอนโหลดนะครับ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมนะครับ บ๊ายบาย จุกรูเจอกัน